สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับ ช่อง Endure อีกนะครับผม
เอ็นดูนะครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำเมนูอะไรกันครับพี่
วันนี้เราจะมาทำเมนูเกี่ยวกับปลานะครับ
ปลาอะไรอะพี่
ให้ให้ออฟลองทายดู แต่ว่าชื่อปลาที่เราจะมาใช้ทำนะครับ จะเป็นชื่อสกุลเงินด้วย
สกุลเงินเลยเหรอพี่
อ่า เป็นสกุลเงินของต่างประเทศ
ยากเลยนะเนี่ย
ลองทายดู
ให้ผมทายนะ
อ่า ลองทายดู
ปลาดอง
ไม่ใช่ปลาดองอะไรของมึง
ปลาดองไง
ไม่ใช่ปลาดองก็ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมรู้ละปลาอะไรปลายุทธ
โอ้ไม่ใช่ไม่อยู่แล้วไม่ใช่
แล้วปลาอะไรอะพี่
เดี๋ยวจะใบ้อีก วันนี้เราจะทำเมนู fish and chips อ่า แล้วส่วนใหญ่ที่เขาทำเมนู fish and chips เนี่ยเขาจะใช้ปลาอะไรทำอ่าให้ออฟลองทายอีกทีก็ได้
ไม่รู้เลยพี่
ปลาดอลลี่ไง
ปลาดอลลี่มันเป็นเพราะอะไรพี่
ดอลลาร์ดอลลี่ ตุ่มตุ่มตะลุมตุ่ม
วันนี้เราจะมาทำ fish and chips กันนะครับ อันดับแรกเลยคือซื้อปลาดอลลี่มาล้างให้สะอาด พอล้างให้สะอาดแล้วนะครับ ตามมาที่แป้งครับ ไปครับ
นี่ครับแป้ง
แป้งนะครับ ใส่เกลือครับ
ใส่แป้งลงไปในเกลือเลยนะครับ
ใส่เกลือลงไปในแป้งครับ แล้วก็พริกไทยครับ พริกไทย
ใส่ไป
ใส่ไปครับ
ใส่ไป
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เรียบร้อยนำปลาดอลลี่คลุกไข่ครับคลุกแป้งครับคลุกแป้งคลุกทั่วเสร็จแล้วนะครับ ชุบอีกรอบครับ ชุบอีกรอบครับ พอชุบอีกรอบเสร็จครับ เกล็ดขนมปังต่อเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดแล้วเป็น fish and chips เดี๋ยวรอ chip chip เดี๋ยวไปอบอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปทำเป็นไฟอีกทีครับ ไปครับเอ่อหลังจากที่เราเอาปลาชุบแป้งคลุกเกล็ดขนมปังเรียบร้อยแล้วเราก็ตามมานี่ครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันสุกเหลืองทองกันนะครับ ไปครับ ตอนนี้ก็สีเหลืองทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับโอ้ยดูครับ สวยน่ากินมากครับนำมาพักไว้ก่อนนะครับ พอเราทอดปลาเสร็จแล้วเขาทอดเป็นไฟรายต่อเลยครับ พอเป็นไฟรายเหลืองกรอบเสร็จแล้วก็เอามาพักจานเลยครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันครับ ไปครับ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการจัดจานนะครับ ปลาเราคลุกเกลือไปแล้ว เราจะโรยเกลือแค่เฟรนช์ฟรายนะครับ เราจะโรยเกลือแค่เฟรนช์ฟรายพอแล้วก็มีตัดเลี่ยนนะครับ เป็นมะนาวหนึ่งซี่สองซี่ด้วยเลยครับเผื่อเด็กๆชอบ เท่านี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันดีกว่าครับ ง่ายมากรับรองไปครับ วิธีการทำน้ำจิ้มนะครับ ตักมายองเนสมาครับหมับเข้าไป
ใส่ไป
ใส่ไปครับ และที่สำคัญ อันนี้เป็นสูตรที่แบบผมพลาดแล้วมันดันอร่อยนะ ลองไปทำดูผมว่าอร่อยชัวร์หอมแดงครับพริกไทยครับ เกลือนิดหน่อยครับ หยิบมือนะครับ เกลือนิด แล้วตามด้วยมะนาวครับคลุกให้เข้ากันครับ ที่สำคัญนะครับ ชีส dip แบบหวานนะครับ ที่จะออกสีส้มๆนะครับ หาได้ตามสรรพสินค้าทั่วไปนะครับคลุกต่อครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อาหารทานเล่นสไตล์ฝรั่ง fish and chips พร้อมกับสูตรน้ำจิ้มผีบอก
ผีบอก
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 ผีบอกครับ
พี่บอก
ชิมเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญชิมหน้ากล้องก่อนเลย
เอาเป็นลุงเวงบ้างก็ได้ครับ
นี่นะครับ บีบมะนาวเรียบร้อย นี่เลย นี่นะ สูตรเด็ดต้องมีหอมแดงนะ โคตรอร่อย อืมหัวปลาขาวขาวๆอื้อหือตุมๆทุกดอกอร่อยเหรออืม มานั่ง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 อืม ผมนี่ติดใจชอบ ลอง
ให้ผมเหรอ
ลองเลย
อร่อยจริงนะพี่
ไม่จริง อย่าแดกเลย ให้กูแดกมา
เฮ้ย ขอกินบ้าง
เป็นไง
กรอบมากครับ
มีอะไรพูดไหม
พี่ทำอะไรอ่ะ
กินครับเมื่อกี้กินแต่เป็นไฟยังไม่ได้ชิมปลาจะได้บอกถูกว่าเป็นไง
อืม
มาคนละคำไหมเอาไหม
โอ้ยชีเดเน่
โอ้ยชีเน พี่ให้กี่คะแนนเนี่ย
ผมให้สิบ
ผมให้สิบครับง่ายอร่อย
ผมให้สิบ
รับรองว่าเป็นแบบเมนูที่เด็กอ้วนจะต้องชอบ ใครๆก็ชอบ ผมว่า
แต่น้ำจิ้ม ผมว่าพี่ไม่ได้
น้ำจิ้มไม่มีขายที่ไหน
พี่ไม่ได้ทำผิดพลาดผมว่ามันโอเคเลยอะ
ใช่ อันนี้เกิดจากความผิดพลาด แล้วมันแบบดันฟุกอร่อยขึ้นมาโหอร่อยจริง
อยากอยากให้ลองแบบไปทำตามน้ำจิ้มเราดูอ่ะ
ลองดูครับ
เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ
จริงๆ กินไม่เบื่อ ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืม
กดไลค์
ใส่ไป
กดแชร์
บายบาย
และที่สำคัญนะครับ
อย่าลืม subscribe ครับ ใส่ไป
ไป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 
ใส่ไป